รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดหน้าจอให้กับ Garmin Forerunner สองสี่ห้า เสร็จเรียบร้อยนะครับ ของเดิมหน้าจอเป็นจุดสีขาวนี่นะฮะ ไม่สามารถแสดงผลภาพได้ครบตรงจุดสีขาวนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อสายชาร์จเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานได้ตามปกติ นำไปจับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ ทำงานได้ตามปกติ เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์ แล้วก็ยินดีให้บริการต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็คือจะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ ต่อสายชาร์จมอเตอร์สั่น ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการครับ